เอามาทำไม
หนึ่ง สอง สาม
ตกใจกับเจ็บเมื่อไหร่เขาจะขู่เขาจะป้องกันตัว จำไม่ได้
ป้อนหกป้อน
ว่ามันใส่ข้อไหน ก็คือถ้าเอาออกเอาไปป้อนนมแล้ว
แต่มันจะเชื่องอยู่
แต่มันก็อาจจะไม่ใหญ่
ตัวแรกยังกินนมไม่เป็น
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับน้องมือนีมาพอกับหนูนาเล็กฟาร์มนะครับน้องมือนีกะ สิไปส่งหนูนะครับ สิไปส่งหนูอยู่ ท่าหลวงนะครับเนาะสิมาส่งหนูอยู่ท่าหลวงลพบุรีนะครับเนาะตอนนี้กะมันต้องออกจากรีสอร์ทนะครับน้องพอเมื่อคืนเนี่ย ผมเดินทางมาถึงประมาณตี 4นะครับตี 3กว่าตี 4เนาะ ไปท่าหลวงเลยบ่ได้นะครับเพราะว่ารีสอร์ทบ่มีนะครับเนาะ ผมต้องมานอนอยู่ลำนาลายนะครับเนาะของจังหวัด ลพบุรีนะครับเนาะถ้าผู้ใดเคยมาลพบุรีก็จะฮู้นะครับเนาะรีสอร์ทส่วนมากก็จะบ่ค่อยมีปานใดนะครับเนาะถ้าไปพื้นที่ที่ ชนบทจังน้อยนะครับเนาะเฮาก็จะหาที่นอนยากเนาะอันนี้ก็สิพาไปเบิ่งกรงหนูนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับก็คือนะครับหนูที่เขาครับเอามาส่งลูกฟาร์มนะครับเนาะก็คือเป็นตัวผู้นะครับ20นะครับเนาะตัวเมีย40นะครับเราก็สิใส่มาประมาณสัก8กรงนี่ละแล้วก็มีแนวไหน้ำนะครับเนาะไปก็เติมน้ำยามเรานอนรีสอร์ทจังซี่ก็เปิด ไว้แล้วไปเบิ่งฟังคุณเนาะไปเบิ่งฟังคุณ นะครับเนาะก็จะเป็นจังซี่ละถ้าถึงจะบ่มีหนูนะครับเนาะทั้งถึงจะเอาไว้จะบังแดดนะครับบังแดดบังลมเนาะ จะมีเฉพาะช่องกลางนี่นะครับเนาะเนี่ยนะครับข้างล่างใต้สุดนะครับเราอย่าไปยังน้อยนะครับเนาะเนี่ยนะครับล่างใต้สุดเนี่ย นี่ก็จะบ่มีหนูนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นโป่งนะครับโป่งเพื่อหยังโป่งเพื่อที่จะย่าแลนนะครับให้หนูมันบ่ตายให้มันระบายอากาศเนาะจะมีหนูแค่ ช่องกลางนี้เนาะนะครับช่องกลางนี่30ใบพอมาประมาณจาก20 30ใบนะครับอันนี้ก็คือลดประมาณ8ใบนะครับเนาะในลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะถ้าผมได้เดินทางส่งทางไกลนะครับเนาะ100 200โลนะครับก็คือผมต้องเดินทางยามมื้อคืนนะครับแล้วก็มาฮอดตี 3ตี 4นะครับเนาะแล้วก็ช่วงบ่ายแดดร้อนๆจังเอาหนูไปส่งให้ลูกฟาร์มนะครับเนาะจังเอาหนูไปส่งให้ลูกค้านะครับเนาะ ผมก็เลยนะครับบ่ค่อยได้รับสายยามมื้อเช้าเนาะเดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวนี้ผมก็จะคุ้มหนูคุ้มกรงนะครับเนาะก็จะไปหากินข้าวนะครับแล้วก็จะไปส่งหนูให้ลูกฟาร์มนะครับเนาะจังไหนก็จังไปติดตามกันต่อเนาะเพราะว่าเสียงก็เริ่มจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะแพ้อากาศจังหน่อยเนาะจังไหนก็จังไปติดตามต่อกันเลยครับผม
ผมอ่ะมันเป็นวันที่เก่าผมดูอยู่เพราะว่าแถวนี้เขาไม่ค่อยกล้าใช้อาหารแข่งกัน คือเขาใช้พวกพริกเก้าอะไรเงี้ย
แพง ครับ
เพราะว่ามันถูก
ABM เนี่ยแพงจริงแต่คุณภาพมันคุณภาพด้วยไงครับหอมกลิ่นหอมถ้าใช้ถูกเบอร์
ใช่ครับ เพราะแต่ก่อนผมใช้เป็นไอเอราวัณพริกสอง
ครับ
เพราะว่ากลิ่น ไม่รู้ผมชอบกลิ่นด้วย <laughs> มันหอมกว่า
ครับ
มันกลิ่นออกต้มๆอะไรอย่างนี้
อยู่ราชบุรีอ่ะสอบละ300กว่าบาทนะครับ350 400นะที่ผลิตเขาอ่ะ ตามพื้นที่ก็สอบละ300 400แต่มาไม่เกิน400อ่ะ
ของผม
แต่มาที่เฮา 500กว่าบาท
500 ใช่
ของผมใช้อยู่ที่500 520 บาท
แต่
530 บาทมั้ง
SPM ของผม580
เมื่อไหร่
ที่นี่ครับ
เบอร์มัน 18% อ๋อ 18 เบอร์ 2
ใช่ครับ
อยู่บ้าน510 บาท
อะไรนี่ วงก็แพงอาหารก็แพงแต่ว่าไอ้นี่เนี่ยเรา
อ๋อแหล่งผลิตมันอยู่ราชบุรีเหรอ
เน้นไว
ใช่ครับ
ไม่งั้นพ่อเขาขายแล้วพ่อเขาซื้อให้พ่อเขาคนราชบุรีเขา
โอ้ย ให้ลงมาจากใต้เลยก็ได้
ก็ในว่ามันถูก
มันผลิตอยู่นั่นครับ
บ้านเรา อ๋อ บ้านเรามันอะไรก็แพง
ราคาเอาเรื่องเหมือนกัน
ของผมดีหน่อยของผม dealer เขาหรือตัวแทนจำหน่ายจังหวัดอยู่บ้านผม
อ๋อ
มันก็เลยดีหน่อย ก็คือเขาเอามา
ชื่ออะไรนะฮะ
อะไร
อาหารอะไรนะ
อาหารอะไรครับ SPM คือยังไง
ไม่ใช่ไอ้ dealer อะไรคือ
dealer ก็คือผู้แทนจำหน่ายจังหวัด
อ๋อ
ก็คือนะครับบริษัทอาหารจะเป็นอย่างนี้ครับเขาจะไม่ เปิดให้ใครซื้อหัวอาหารเขา สมมุติว่า77จังหวัดเขาจะเปิดจังหวัดละ1คน แล้วจะมีตัวแทนจำหน่ายอีกอำเภอละ1คนหรือ2อำเภอต่อ1คนคือจะมี dealer แค่1คนต่อจังหวัดก็คือเป็นอาจจะเป็นพูดง่ายๆคือผู้จัดการสาขานั้น
ใช่
บางคนมีทุนไงก็คือเขาไม่ยอมให้คนอื่นมาเปิดแข่งถ้าจะซื้อหัวอาหารบริษัทเขาต้องซื้อผ่าน dealer คนนี้หรือซื้อผ่าน ผู้จัดการคนนี้ ไม่งั้นก็คือมันจะแข่งกัน
คือ เหมือนตัวแทนคนนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับไม่นั้นมันจะแข่งกันแบบไหนก็คือใครก็ซื้อได้ อะไรประมาณเนี้ยตัวเนี้ยใครก็ซื้อได้การที่เก็งราคามันยาก
อืม
นี่ที่ราคามันสูงก็เพราะว่ามันมีคนเดียวในจังหวัด
ใช่
นี่แหละเก็งราคามันเลยเก็งได้แล้วก็คือเขาไม่เปิดให้ใครสมมติว่าคนเนี้ย ซื้ออาหารเขา300,000วันเนี้ย ก็คือจะขายในภายในจังหวัดนั้น
<laughs> อืม
คนเดียวแล้วก็จะเหมือนว่ามี dealer คนนึงแล้วก็จะมี ตัวแทนจำหน่ายแล้วแต่เหมือนกับว่า สมมุติว่าผมเป็นตัวแทนจำหน่ายผมเอาหลายๆบริษัทมารวมกันก็ได้แต่ผมต้องไปผ่านแค่ dealer คนเนี้ย
คนเดียว
คนเดียวของจังหวัดนี้
ใช่เพราะทางจังหวัดมีแค่คนเดียว
มันจะเป็นอย่างนั้น ใช่จังหวัดมีคนเดียวครับคือเขา
ใช่
บริษัทอาหารเขาฉลาดแบบนี้เขาจะไม่ยอมให้ใครเลยนอกจากคนนี้คนเดียว
อืม
นอกจากพี่อ่ะเหมือนว่าพี่อยู่นี่อันนี้อำเภออะไรครับ
ท่าหลวงครับ
ท่าหลวงพี่อยู่ติดกับ
ตำนาราย
ลำนาลายอย่างเงี้ยอยู่พี่ติดกับปากช่องอย่างสมมติว่าปากช่องอยู่ใกล้พี่ไปซื้อปากช่องราคาอาจจะถูกกว่าอยู่ตรงนี้
ทำอะไร ครับ ใช่
อะไรประมาณนี้ไงมันจะเป็นอย่างนั้นของผมเหมือนกัน
ก็คือราคาคงที่เพราะเราขายคนเดียว
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็คือมันเป็นรูปแบบการจัดการของเขาไม่งั้นก็คือถ้ามันมีเยอะ มันตัดราคากัน
มันก็คือเหมือนเป็นการตลาดของเขาอะไรประมาณนั้น
ครับผมเป็นอะไรประมาณนั้นแหละก็คือทุกบริษัทเหมือนกันหมด
ใช่
ทุกบริษัทเหมือนกันหมดแต่ร้านอาหารก็คือร้านขายธรรมดาคือผ่านตัวแทนจำหน่ายไม่ได้ผ่าน dealer ไม่ได้ผ่าน
อืม
โรงงานใหญ่ไม่ได้ผ่านนั่นเลย
ก็คือจะเอาทีก็ต้องคือไปเอากับคนที่เป็น dealer ที่นั่น
ใช่ครับก็คือ เราซื้อนะส่วนมากจะไม่ออกผ่านคนไม่ผ่าน dealer เราจะผ่านตัวแทนจำหน่ายก็คือมันสองต่อไง dealer ไปเอามาจากบริษัทตัวแทนจำหน่ายเอามาจาก dealer อีกคนนึงเนี่ยมันสองต่อ เขาก็เลยบวกเพิ่มอาจจะ30 บาทต่อกระสอบ50 บาทต่อกระสอบ อะไรวะเนี้ยอยากจะรู้ว่านะครับพี่อยากจะรู้ว่าสมมติ APM นะครับตัวแทนจำหน่ายของ จังหวัดลพบุรีเนี่ยอยู่ไหนพี่ก็ต้องโทรไปตามกระสอบเขาแล้วเขาจะให้เบอร์มา
อ๋อคือตามสายเลย
แล้วเขาจะให้เบอร์มาใช่ครับอยู่จังหวัดลพบุรีอยู่ไหนแล้วเขาจะให้เบอร์มาพี่ใช้
เออ
วันละกี่กระสอบ หรือว่าอาทิตย์ละกี่กระสอบก็ถามผ่าน dealer คนนั้น
อืม
หรือเขาจะให้ตัวแทนจำหน่ายออกมาส่งไม่ต้องผ่านหน้าร้านไม่ได้บวกสาม อ่า
ไม่ต้องต่อหลายคน
ไม่ต้องต่อหลายคนนะเป็นอย่างนั้นนะ
<laughs> ก็คือรับตรงเลย
ใช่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 ครับ
เออยังไม่บอกก็ไม่รู้นะ
แต่อย่างว่า แต่ถ้าสมมุติเราซื้อกระสอบสองกระสอบอะไรอย่างงี้ก็ซื้อแถวบ้านดีกว่าเพราะไหนจะค่าน้ำมันอะไรอีก
<laughs> ก็ บางทีก็คุยกับตัวแทนจำหน่ายได้
อืม
เหมือนกับว่าตัวแทนจำหน่ายยังไงเขาก็มาส่งอำเภอนี้อยู่แล้ว 5กระสอบ
ใช่
อืม
10กระสอบเราแวะนี่แค่2กระสอบราคามันก็อาจจะลดลงมา30 บาทไหมลดลงมา50 บาทไหม
อ๋อ
มันต้องคุยดูก่อนถ้าไม่คุยมันไม่รู้
แต่ว่าอย่างว่าเนาะคือเรายังไม่ได้เข้าทาง
อืม
โดยตรงเขาอ่ะ
ครับผม
มันเราก็เลยโดนบวกโดนชาร์จด้วย
นี่มันก็
<laughs> ใช่ครับ
ต้องรู้หลายทางจริงเนี่ยต้องรู้หมดให้ครบอ่ะ
ครับเพราะผมที่ผมรู้ก็เพราะว่าผู้จัดการบริษัทมาหาผม
อืม
อืม
แต่ก่อนเขาจะทำหัวหันหนูอันนี้มันมีหัวหันหนูใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละของบริษัทนี้แหละครับแต่ผมไม่ใช้เพราะมัน20 โลราคามันอยู่ที่ประมาณโลละ19 บาท
อ๋อถ้าบอกว่า20 โลนี่ก็
นั่นแหละที่เขาผลิตใหม่นั่นแหละของบริษัทนี้แหละครับกว่าที่จะผลิตได้ก็
นี่อยู่ ใช่ เพราะ ปกติมันจะเป็นกระสอบละ30
ใช่ครับหมูเนี่ยกระสอบละ 30
ใช่ อันนี้กระสอบละ20
นี่กระสอบละ20ครับ
แต่ว่าค่าขนส่งมันก็แพงด้วยนะ
ก็คือไอ้นี้มันจะมีไอ้ตัวแทนจำหน่ายอีกอย่างนะครับ ของตัวเนี้ย
อืม
โอ้จับไปเลย ไม่เอาไม้คีบเหรอ
ไม่ครับก็คือเอาตัวผู้หย่อนก่อนเนาะ
ได้ครับ
พี่มาดูดีกว่าว่ามันเป็นแผลหรือเปล่าเนาะ จมูกมันพังหรือเปล่าดีกว่าเนาะ
อ๋อ แม่ก็ตอนแรกแล้วมันดุจังเอามาถึง
สวย ยาว
ก็คือเราจะไม่เลี้ยงหนูสั้นครับเพราะว่าโอกาสที่
อืม
ตัวเมียมันจะออกมาแล้วให้ลูกน้อยมันสูง
อืม ยายไม่มาหาก็ต้องคิด
แล้ว ผมจะไม่ค่อยเลี้ยงหนูใหญ่มากก็คือไม่ให้เกินโลดีที่สุดครับหรือประมาณไม่เกินโลห้า ถ้าเกินโลห้ามันจะ ทำไม่ค่อยติด
นอน กินนอน
กินนอนครับกินนอน
นี่เวลาให้อาหารก็ อันนี้มันจะพั
นะให้น้อง
กฟื้นกี่วันมันถึงจะได้พัก
ทับเลยครับ
เนอะ
ทับเลยไม่ได้พักฟื้น
เนอะเพราะว่า
ก็คือไม่ได้ผ่านอากาศร้อนร้อนมากๆไม่ได้
อ๋อ
อืม
เจอสภาพอากาศที่โหด
เพราะว่า
ยายนึกว่าต้องเอามานอน
มันไม่ได้นี่
ไม่ครับคือมันเหมือนกับเราซื้อหนู
สองสาม
แค่หมู่บ้านเดียวกันเพราะว่าเข้ากรงเนาะมันก็มีน้ำกิน
อืม
อาหารก็กินมาแล้วกว่ามันจะออกมาอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยไม่มีปัญหาว่า
อืม
ต้องเอามาพักฟื้นก่อนนะอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้ตอนแรกซื้อเข้ามากี่คู่วะ ห้าคู่โอ้ยกว่าจะออกมา <laughs> ตั้งหลายเดือนออกมาทีแรกตัวเดียวน้องสาวโทรมาถามว่าแม่ ไอ้หนูพี่จัดก็ออกอย่างบอกออกแล้วตัวหนึ่งบอกเออแสดงว่าประสบความสำเร็จก็หัวเราะกันได้
ก็คือที่เอาออกตัวหนึ่งมันอาจที่เป็นอาหารที่เริ่มแรกก็ได้มันอาจจะไม่ได้ใช่ของอันนี้ครับ
เริ่มแรก เราใช้อาหารที่มัน
ไม่เป็นอะไรก็
ไม่เป็นด้วย
เขาบอกมาอย่าง
ครับผม
เราให้ข้าวโพดอย่างเดียวให้มันอย่างเดียวมันก็ไม่มี
นี้อย่างนี้ก็ ซื้อกันเลี้ยงกันตามบ้านไง
ใช่ใช่
โปรตีนอะไร
ห้าคู่10
ใช่ครับ
คู่อ่ะ
ใช่
ก็คือเขาผมแหละที่ใช้อาหารบริษัทก็เพราะว่าจะกระตุ้นให้มันออกลูก
ใช่ครับ
จะกระตุ้นให้มันออกลูกครับ
ใช่ใช่รุ่นหลังมานี่มันออกดีมันออก
ครับ
บางทีสามคอกได้20 ตัวสามคอก
ครับ
ดูที่ถึงไหน
ขำจะตายตอนแรกเลี้ยงมาก็เลี้ยงมาอย่างนั้นนะบอกห้าคู่
มันก็อย่างนั้นแหละครับเหมือนทุกอย่างแหละถ้าเราไม่ได้เริ่มแรกมันก็ไม่รู้หรอก
ใช่ไม่เริ่มแรกก็นี่ทำไปทำมาค่อยมาศึกษา
เอาถ่ายรูปหน่อยนะครับ เอามาทางหน่อยนะ
ทำไปทำมาค่อยมาศึกษา
หนึ่งสอง สาม ครับผม
มาเอามา
จริงนะ นะ
ตัวนะ
แต่ถ้าตกใจกับเจ็บเมื่อไหร่เขาจะขู่เขาจะป้องกันตัวครับ
อืมใช่
ผมจำ
มันตัวเล็กมากมันก็
เบอร์เช้าจัด จำไม่ได้
ป้อนหกป้อนอันนั้น
<laughs> ว่ามันใส่คอกไหน
ก็คือถ้าเอาออกเอาไปป้อนนมเนี่ย ไม่แนะนำให้เอากลับคืนมา
ใช่
เอากลับคืน
ก็คือมันคนละกลิ่นแล้ว
ถ้ามันโต
มันคนละกินแล้วครับมันเอาไปกินนมกินนมก็อีกกินนึงไปกินมือเราก็อีกกินนึงนะ
มันคนละกลิ่นกันแล้ว
ต้องไปเลี้ยงให้มันโตกันนะเนี่ย
ครับก็คือถ้าเอาไปป้อนนมก็คือต้องเลี้ยงให้มันโตเลย
ใช่ แต่มันจะเชื่องดี
แต่มันก็อาจจะไม่ใหญ่เท่าตั้งแต่ตอนมันอยู่กับแม่มันอะไรอย่างนี้
ไม่ใหญ่ครับหนูลูกป้อนจะใหญ่ช้าโตช้าเพราะว่านมที่กินอ่ะไม่เหมือนนมอยู่กับแม่
3 วันแรกยังกินนมไม่เป็นกินนิด ที่บ้านมีกี่บ่อเหรอ
ของผมไม่ได้เคยนับบ่อทีก็ประมาณ200นี่แหละครับ ผมไม่เคยนับบ่อทีนะครับไม่รู้เป็นอะไร ผมไม่เคยนับบ่อที
ขี้เกียจตามขี้เกียจนะ
ก็คือเอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกอยู่นั่นแหละครับ มันก็มีเป็นล็อกของเขาอะไรประมาณนี้
อืม
เราไม่ได้นับว่าทั้งรวมทั้งหมดมันกี่บ่อ
อายุยังไม่เท่าไหร่ ดูในทีวีเหมือนอายุเยอะ
เอาหมอนั้นเหรอ
ใช่ครับ
หมอนั้นก็ใช่ใช่ไหม มีฝาไหมนี่
ใช่ครับ เดี๋ยวเอาฝาตรงนู้นมาปิดก่อนก็ได้
อ๋อ ต้องหย่อนไปกี่บ่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22บ่อนะครับแต่มาดู2บ่อนี้นะครับน่าจะตัวผู้บ่อละ2หรือ3ตัว
ครับ มันเคยเป็นอยู่ตัวผู้ทับตัวผู้ เมียสอง
เอาตัวนี้เลย
เอาแถวด้วย
อืม
ก็คืออันนี้เรายังไม่ได้เพิ่มน้ำหนักนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มน้ำหนักก็คือ จัดเบอร์2ของ SPM นั่นแหละให้เลยก็คือเหมือนพี่ใช้อ่ะ18%น่ะใช่ไหมเบอร์2ผมไม่ได้ใช้นะผมใช้หัวอาหารพ่อแม่พันธุ์
ใช่ครับ
โปรตีนมันจะลงมาก็คือประมาณ16%ใช่ไหมประมาณ 16%นี่แหละ
ครับ
อันไหนที่มันบ่อไหนที่เขาขู่กันเอาฟางเดี๋ยวอีกนะครับ ไม่งั้นไม่ยอมกันนะครับ
ได้ครับ
อืม
เนี่ยผมจะให้แค่ไม่เกิน2 เดือน3 เดือน ประมาณนั้นแล้วครับ
อันนี้มาเอาไว้ใส่ให้ ใส่ผิดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใส่เลยเราจับให้
เดี๋ยวค่อยนี่เลย
เดี๋ยวอันนั้นใส่แล้วก็ปิดไว้
เดี๋ยวแป๊บนึงเราจับให้
อันนี้ใส่ไว้ อืม
ไม่เป็นไรมันเกินอยู่แล้วครับแต่ก็เช็คดูครับผมเช็คดู
สมองไม่ค่อยสั่งอะไรละ
เอาขึ้นมาได้ไง
จับดีว่ะไม่ต้องใช้ไม้คีบ
คือเขาใช้ครีมเขายิ่งป้องกันตัวเขายิ่งเจ็บเขายิ่งขู่ครับ
อ๋อเขายิ่งขู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ที่เราจับเนี่ย ยิ่งขู่ยิ่งพยายามจับก็ยิ่งขู่อย่างนั้นนะ
อืม
คือขอแค่อย่าเจ็บ
จับเบาๆเหมือนลูกหนูถ้าเราไปตะครุบเนี่ยวิ่งปู๊ดเลยนะถ้าเราจับเบาๆเขาเบาๆมันก็จะไม่
จับเบาๆอย่าเจ็บ ครับ นี้ใช่ไหมใช่ตรงนี้
รับมาด้วย
อันนี้นะครับหนูยังไม่ได้สะสมไขมันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ให้หัวอาหารเบอร์1เบอร์2นะครับเราเปลี่ยนมาเป็นหัวอาหารพ่อแม่พันธุ์นะครับ ถ้าอยากจะเพิ่มน้ำหนัก ก็ให้ได้นะครับให้ได้เฉพาะ ก่อนเขาที่
ก่อนที่จะคลอดนะ
ก่อนที่จะคลอด จนถึงคลอดนะครับถ้าไปให้หลังตอนนั้นก็คือมันอาจจะให้ลูกมาแค่ 2-3 ครั้งแล้วก็ให้ลูกน้อยลงมาเพราะว่า
อืม
ร่างกายเขาสะสมไขมัน
อ้วน
อืม
อ้วนครับ
เหมือนอ้วน
อ้วนก็คือแต่ถ้าให้หัวอาหารพ่อแม่พันธุ์หมู ให้หัวอาหารพ่อแม่พันธุ์หมูหรือหัวอาหารหมูเลี้ยงลูก มันจะให้ลูกอยู่ตลอดเพราะว่ามัน มีฮอร์โมนเขาเรียกอะไรล่ะ ยาปฏิชีวนะ
อ่า
มันจะมียาปฏิชีวนะที่ หัวอาหารทางบริษัทก็ใส่มาเพื่อที่จะให้ หนูมันไม่อ้วนมากเหมือนกับว่าเขาสลายไขมันของร่างกายหมูไปด้วย
ผลิต อืม
มันก็เลยจะให้ลูก
โอ้อย่างนี้วิชาการมันรู้เยอะรู้มากจริงเนอะถ้าเราไม่เรียนรู้เราก็จะไม่รู้
ครับหัวอาหารนี่นะครับหนูได้ลูกไม่ได้ลูกขึ้นอยู่กับตัวหนูแล้วก็หัวอาหารด้วยนะครับ
ใช่ใช่โอ้อันนี้เป็นความรู้ที่ ดีมากเลยเราก็ไม่รู้ว่าให้มันแต่ว่าอาหารดีดีดีแต่ว่าไม่รู้มันจะออกหรือไม่ออกนะ ใช่ไหม
มันเลี้ยงให้ใหญ่ไม่ยากครับแต่ก็คือเลี้ยงยังไงให้มันได้ลูกเยอะ
อืม ใช่ เอาเลย อืมอืม
ครับ
แต่ตรงนี้ก็คือบ่อมันทึบ หนูก็จะเปลี่ยนสีไปตามบ่อ
อ๋อ
มันก็จะดำ
อ๋อไอ้ที่ดำแดง
ผมก็คิดว่า
ยังฟ้าแบบทึบๆอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับ
ดำหมด
อืม
เหมือนกับหนูของพี่นะครับ ออกมาแรกๆตัวอาจจะตัวสีดำหมดแต่พี่เอาไปไว้ริมแดดส่องตอนกลางวันตอนกลางวันน่ะออกจะออกแดงๆ
ใช่ ใช่ แดง เคยสังเกตอยู่เหมือนกัน ไอ้
นึกว่ามันเป็นพันธุ์
บางตัวมันก็จะแดง
ครับ
บางตัวขนมันก็จะ ดำเหมือนเพื่อน
ก็คือถ้าอยากให้ดำตลอดก็คืออย่าเอาไปไว้ริมครับพ่อแม่พันธุ์ไว้ริมได้แต่หนูเล็กเราก็เอาไปไว้ข้างใน เพราะว่าแดดมันจะไม่ส่องไงแต่ถ้าเราจัดการแดดได้จัดการแสงได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหา อย่างตัวนี้ก็คือแดดพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งไหนครับ
ถ้าทิศ
ขึ้นฝั่งพี่เนี่ยนี่ใช่ไหม
อันนี้ทิศตกฝั่งนี้
เหรอ
ครับ
นี่พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนู้นอ๋อ
อ๋อฝั่งนู้นออก
มันก็อาจจะ เวลาอาทิตย์ส่องริมนู้นไหมอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะแดงเฉพาะริมนู้นฝั่งนี้ไม่ส่องก็ไม่แดงอย่างเงี้ยอย่างพี่มีสแลมมาคุมตรงนั้นแล้วฝั่งนู้นก็จะไม่แดงแต่ถ้าไม่มีสแลมก็จะออกเป็นแดงๆ
ใช่ อืม
ก็คือพี่เลี้ยง2 ปีนะครับแต่ก็คือเราไม่ได้ไปเจอหลายๆมองที่ไงไม่ได้ไปเจอหลายๆที่แต่พี่ก็อาจจะดูออนไลน์บ้างแต่ก็คือมันอาจจะพูดไม่ละเอียด
ใช่ มันได้ไม่เต็ม
อืม
มันได้ไม่เต็มที่เนาะ
ที่ มันได้แค่สิ่งที่เราอยากจะรู้เฉย
ครับ
ของเราออกมา
อันนี้ต้องให้เขาเดี๋ยวเขาจะลดน้ำหนักเขาลงมาเองนะครับ
ครับ
อืม ตัวใหญ่ขนาดนี้มันยังไม่คลอดจะคลอดเลย
เราไม่ได้เอาทับไหมครับเราเลี้ยงไว้เฉยๆ
อ๋อยัง
เลี้ยงไว้ให้ดูว่ามันใหญ่ได้
อ๋อ
ขนาดไหน ไอ้ยา แล้วก็ บ่อสุดท้าย ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้22บ่อที่22ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกกี่ตัวนี่แหละ2หรือ4เนี่ย
เหลืออีกกี่ตัวครับ
2ตัวพี่เอาใส่กระบอกนี้ไหมก็ได้หรือมีอีกบ่อหนึ่งไหม
มีครับเดี๋ยวใส่บ่อนี้ไว้ก็ได้
นี่ ใส่บ่อนี้แล้วพี่ก็แยกตัวผู้มาใส่นี้ก็ได้นะ
ได้ครับ
พี่ฝาอยู่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
ตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ก็คือใบรับประกันนะครับไม่ได้สัญญาอาจจะเขียนว่าสัญญาแต่ก็คือเป็นใบรับประกัน
ครับผม ครับผม
เราไม่ได้ผูกมัดนะครับเราไม่ได้ผูกมัดเนาะก็คือ สมมุติว่าพี่ซื้อนะครับตัวผู้20ตัวนะครับตัวเมีย40ตัวนะครับผมรับประกันให้2ปีนะครับวันนี้วันที่6เนาะ อันนี้64อันนี้ 6 68เนาะก็คือนะครับเรารับประกันให้6ปีก็จริงแต่6ปี4ปีเนี่ยพี่จะไม่ขายให้ผมเลยก็ได้ถ้าพี่ขาย
ครับ ครับผม
พื้นที่พี่เองนะครับแล้วก็มันได้ราคาสูงอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเราเป็นแค่ใบรับประกันให้นะครับว่าเลี้ยงหนูไปแล้วนะครับ มันจะไม่ต่ำกว่าโลละ150 บาทอะไรประมาณนี้แต่ก็คือผมขอที่ประมาณ6ขีดขึ้นได้ไหมอาจจะมี2ตัวโลบ้างนะครับแต่ก็คือนะครับเรารับประกันให้ว่าไม่ต่ำกว่าโลละ150 บาทแต่ก็คือเรากำหนด ประมาณจาก6ขีดขึ้นได้ไหมหรือว่า2ตัวโลบ้างหรือประมาณ200ตัวต่อครั้งถ้าจะให้มาจับนะครับแต่ถ้าไม่ถึงนะครับพี่ก็แจ้งไปก่อนถ้าผมผ่านมาผมอาจจะจับไม่ได้นะครับแต่ถ้าให้ผมตีโลขึ้นมาก็คือ1ก็คือขอน้ำหนักตัวหนูนะครับ2ก็คือขอปริมาณนะครับ3ก็คือขอประวัติเนี่ยประวัติคือยังไงวันนี้วันที่เท่าไหร่พี่บันทึกหนูว่ามันออกมากี่ตัวผู้เมียกี่ตัวแต่ถ้าพี่ขายไปเองได้ก็คือมันมีประวัติได้เฉยก็พี่ขายไปเองได้ก็ขายไปเลยแต่สมมุติว่าพี่แจ้งผมไปแล้วนะครับว่ามี200ตัวจะให้ผมมาจับผมนัดพี่อีกสักอาทิตย์หนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งแต่มีคนมาซื้อก่อนได้ราคาดีกว่าก็คือพี่ขายไปเลยมันไม่ใช่ปัญหาตรงนั้นก็คือเราไม่ได้บังคับพี่แต่ก็คือถ้าเรารับประกันให้นะครับเรามีสัญญาว่าเรารับซื้อคืนแต่เราก็ขอหนึ่งก็คือน้ำหนักได้ไหม2ปริมาณ3ก็คือประวัติหนูว่ามีกี่ตัวก็แค่นั้นครับผมในลักษณะแบบนั้นไอ้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้พี่เก็บไว้นะครับให้พี่เก็บไว้ว่าเป็นใบ
ครับ ครับ
อาจจะบันทึกนะครับเป็นอาจจะผมจะให้บันทึกสักหน่อยก็คือบันทึกเนี่ยประวัติหนูนี่แหละครับประวัติหนูทำไมผมถึงให้บันทึกเพราะว่าบางทีอย่างเงี้ย
ครับว่า
มันมีภาวะเศรษฐกิจนะครับ อย่างเงี้ยบางฟาร์มก็คือหัวหมอยังไงก็คือผมรับประกันโล150 นะครับภาวะเศรษฐกิจตรงนั้นเขาซื้อที่โลละประมาณ120หรือก็80
อืม ครับ
บาทแต่ก็คือไปซื้อฝั่งอื่นมาขายให้ผมเพราะผมมีราคารับประกันให้อะไรประมาณนี้ผมก็เลยต้องนะครับมีนะครับประวัติหนูเหมือนกับว่าพี่ว่ามีกี่ตัวก็ช่างมี200ตัวพี่จะขายได้กี่ตัวก็ช่าง
ครับ ครับ
จะขายได้เองยังไงก็คือบันทึกให้หน่อยสมมติว่ามีสมมติพ่อแม่พันธุ์ตอนนี้เรามีแม่พันธุ์อยู่40ตัว
ครับ
ผ่านไปกี่เดือนออกกี่ตัวกี่ตัวก็คือบันทึกประวัติให้หน่อย อาจจะบันทึกที่บ่อแล้วก็ลงตรงนี้ให้นะครับลงตรงนี้ให้แต่ก็คือเรา ทำไมเราถึงต้องการประวัติก็คือเราจะรู้ว่าหนูของพี่อย่างเงี้ย พี่ผลิตได้กี่ตัวนะครับ ราคาตลาดของ ลูกฟาร์มผมหรือในกลุ่มผมหรือใน การทำตลาดของผมเนี่ยราคามันก็คือเราจะรู้ว่าหนูเราล้นไม่ล้นหนูเราสามารถตั้งราคาได้ในประมาณไหนถ้ามันเยอะมากเกินไปเราก็ต้องมันล้นตลาดอย่างเงี้ยราคามันก็ต้องได้ต่ำลงใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ก็คือมันอาจจะมีของเราอาจจะไม่มากแต่ฝั่งทีมงานฝั่งนอกอาจจะมากมันก็เลยทำให้ราคามันต่ำแต่ในกลุ่มก็คือเนี่ยเหตุผลที่ประกันราคาให้ได้ก็คือปริมาณหนูแล้วก็น้ำหนักหนูแต่ถ้าไม่ถึงนะครับน้ำหนักไม่ถึงหรือปริมาณไม่ถึงก็คือแจ้งไว้ก่อนก็คือพูดคุยกันได้
อืม
พูดคุยกันได้ต่อรองกันได้แต่ก็คือมันต้องพูดคุยกันครับสมมุติว่าอยากให้ผมมาจับหรือว่าเรามีหนูปริมาณมากอย่างเงี้ย ผมขอให้แจ้งผมล่วงหน้าได้ไหมสักอาทิตย์2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์บางทีบอกผมมันเต็มแล้วมีคนโรคมามันมีโรคระบาดอย่างเงี้ยมันก็บอกไม่แน่เนาะต่อไปข้างหน้า
ครับ ครับ ใช่
มันอาจจะเกิดลักษณะแบบนี้ก็ได้คือผมขอล่วงหน้าอะไรที่แจ้งล่วงหน้ามาก็คือเราประเมินไว้แล้วแหละสมมติว่าเรามีหนู4ขีดเราจะขายช่วง6ขีดแจ้งผมไปก่อนแล้วผมอาจจะนัดสักอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์น้ำหนักมันอาจจะได้อะไรประมาณเนี้ยก็คือให้แจ้งล่วงหน้าก่อน แต่ก็คือ ผมบอกย้ำอยู่ตลอดว่าถ้าพี่ขายได้นะครับราคาดีกว่าสูงกว่าก็คือให้ขายไปเลยนะครับแต่ถ้าค้าขายไม่ได้ทำตลาดเองไม่ได้ก็คือค่อยผ่านเรา
ครับ
เราซื้อคืนให้หมดแต่ก็คือขอปริมาณแล้วก็น้ำหนักแค่นั้นแหละครับผม
ครับ
มีแค่นี้อันนี้พี่เก็บไว้นะครับ
ได้ครับ
48
48,000นะครับเนาะ48,000นับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อ34,000หนึ่งสื่อขึ้นแต่ว่าพุ่นอ่ะ 4-5,000 เออ4-50,000พุ่นอ่ะ
ขึ้นก็ได้ ซื้อขึ้นกลับอยู่
สื่อขึ้นกลับแม่พันไปข้าวเดียวหนึ่งไหม
จักเดือนละเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่เลย
เพิ่นว่า7 เดือนครับ
7 เดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นก็ขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลายผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีจังซี่นะครับ
แมน อืมยังเอาไปบ่หมดอีกไง
ผม เรียกว่าไปว่าเมื่อนี่เลี้ยใจอยู่ครับเอาไปว่าเมื่อ
แรงจนสอด
ครับกาเราจะอยู่ประมาณสัก2กงมั้งครับกงหนึ่งกงผมเหมือนพอดีไง
โกงเบิดพอดีเลย
สามกงผม30กงก็อยู่ประมาณ400ก็โต400ไป500โต
อ่ะแล้วก็กงกันอยู่นั่นสองกงบ่เห็นหรอ
มันใส่กันบ่ได้ไหมครับ
โอ้
มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันถือว่าโตล้มย้ำเรียน
บ่มันบ่ได้พี่กัน
แมน
ลำบากโอเค
21,200คิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้ว่าได้โทรหาเนี่ยนะ
เจท่วงบ่
แมนทายไปว่าได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
คนแจก
โทรหาให้เราหาโทรออกเลยต้องเราต้องโทรหาไง
พอได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แมนเอาเพียมาเบื้องเพียขายหนูวันแรกเนี่ยจะมา20,000ซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงแต่ว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
เออ จักใดยัง
นับเบิ้งเนาะครับเนาะนับเบิ้งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ้งก่อนเด้อ
จักใดยัง
เอาเลยมาเรานี่
นับเอา
นี่เจ้าของจะมาเนี่ย
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับได้ไหมแต่ว่าย้ำเอาบ่คือเก่า
เอา
เอาอันนี้ทอนผม300นะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้ให้ผ่อนเลย
โอ้ผมมีเงินทอนบ่ไปยังสัก20,000หมื่นเพิ่นกันเลยซั่น
ไอ้ทอดเนี่ยยังให้ไปเลยกันแล้ว
โอ้ยลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจัก 200ก็ได้ครับผมมาไกลเนาะ
โอ้ ย
อันนี้ทอน300 นะครับเนาะ
ไปยังไง
ครับผมเนาะครับถูกต้องกันเนาะวันนี้เอากงขึ้นได้บัดที่นี่ <laughs> พ่อได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเหี่ยงวันละ20,000พุ่นนะไอ้ว่าได้ตลอดคนลื้อคนซาได้ตลอดครับ
ต้องคนอะไรก็สร้างมันเนาะ
นับมึงครับพ่อ10บ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบุกหัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9แสดงว่าอันนี้1
แม่นครบ
2 3 4 5 6 7นะครับเนาะเห็นบ่
เดี๋ยวทอน
ไล่เบิ่งดูครับบ่มันหัวได้7นึงจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อแม่นบ่หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17
เออนั่น
18
เอาครับ
600โอเค
ครับเนาะ
บ่ต้องทอน
ก็ต้องทอนเนาะ
เออ
ผมคงเลย
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม